ผมอยากจะวิจารณ์วิธีคิดของคนไทยอันหนึ่งนะซึ่งไม่ใช่ทุกคนบางคน เขาบอกเกิดมาก็ ไม่มีอะไร ตายไปแล้วก็ไม่ได้อะไร คือวิธีคิดอย่างนี้เป็นวิธีคิดที่ทำลายประเทศชาติมากเลยนะ มันเป็นวิธีคิดที่สบายๆปล่อยวาง หลุดพ้น มันได้แค่ครึ่งเดียวอ่ะผมบอกว่าก็ดีนะที่ไม่ไปทำร้ายคนอื่นก็ดีนะที่ไม่ไป ทำชั่วทำเลวอะไร แต่มันเป็นได้แค่ครึ่งเดียวของความเป็นมนุษย์เนี่ย มนุษย์เนี่ยมันมีร่างกายมีสรีระมีความสามารถอะไรตั้งมากมายถ้าคุณเกิดมาแล้วคุณแค่ฝึกจะปล่อยวาง หรือแค่เพียงว่าโอ๊ยฉันเป็นคนที่มีกิเลสน้อย มันก็ได้แค่ครึ่งเดียวนะ อีกครึ่งหนึ่งซึ่งสังคมเนี่ยต้องการลดช่องว่างระหว่างคนรวยคนจนเนี่ยมันต้องมีคนกล้าคิดกล้าเสียสละ หรือแม้แต่เอาชีวิตเข้าแลก เหมือนอย่างในบรรพบุรุษของสังคมไทยเนี่ยเรามักจะพูดถึงสมเด็จพระนเรศวร